ค่ะวันนี้เราก็จะมาทำเมนูวุ้นมะพร้าวน้ำหอมอัญชันนะคะเพื่อนๆเดี๋ยววันนี้เราเมนูง่ายๆเนาะเดี๋ยวมาดูวิธีการทำกันเลยนะคะ ค่ะอันดับแรกเราก็เริ่มจากเอา น้ำมะพร้าวนะคะ น้ำมะพร้าวน้ำหอมเนาะ ใส่ลงไปแล้วก็ตามด้วยผงวุ้นนะคะ นี่เนาะผงวุ้นเรา แล้วก็ กวนผงวุ้น กวนผงวุ้นนะคะแล้วก็น้ำมะพร้าวเนาะ ให้ผงวุ้นละลาย แล้วก็ใส่น้ำตาลลงไป อย่าเพิ่งหมดนะคะน้ำตาลใส่ลงไปครึ่งหนึ่งพอเนาะ แล้วเราก็คน คนแล้วก็ ทิ้งทิ้งผงวุ้นไว้สักประมาณสิบนาทีนะคะเพื่อให้วุ้นมันอิ่มตัวเนาะ คนให้มันละลายแล้วก็ทิ้งไว้สักสิบนาทีให้วุ้นมันอิ่มตัวนะคะแล้วเราค่อยเอาไป ไปต้มเนาะ เดี๋ยวเราก็พักไว้ก่อนนะคะ พักวุ้นไว้ก่อนสิบนาทีเนาะ ค่ะเดี๋ยวหลังจากที่เรา นำวุ้นแล้วก็น้ำมะพร้าวมาคนใส่กันแล้วเนาะแล้วก็คือเรารอให้ผงวุ้นมันละลายตัวสักประมาณสิบนาทีเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเราจะเอาไปเออเราจะเอาดอกอัญชันนะคะไปต้มเอาเอาน้ำก่อนเนาะต้มเอาสีมันก่อน แล้วค่อยมาผสมกับวุ้นเราเนาะเดี๋ยว ไปต้มน้ำอัญชันกันเลยค่ะ เราก็ใส่น้ำเข้าไปในหม้อนะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้มเอาสีน้ำดอกอัญชันนะคะ พอน้ำเริ่มเดือดเราก็ใส่ดอกอัญชันลงไปนะคะ ใส่ดอกอัญชันลงไปเนาะ แล้วเราก็คน คนให้สีน้ำดอกอัญชันมันออกค่ะ ต้มทิ้งไว้สักพักเนาะให้สีน้ำมันออก พอดอกอัญชันเริ่มสีออกแล้วเราก็ปิดไฟนะคะทีนี้ ได้ได้ที่แล้วสีมันออกหมดแล้ว พอเราต้มน้ำดอกอัญชันเสร็จนะคะเราก็ ทีนี้เดี๋ยวเรารอวุ้นสักพักเนาะ แล้วก็น้ำดอกอัญชันแล้วก็นี่นะคะได้สีแล้วเนาะ เรารอวุ้นเราสักประมาณสิบนาทีนะคะ พอพอวุ้นเราเนี่ยละลายตัวเสร็จแล้วเดี๋ยวเราค่อยเอาไปต้มเนาะ ได้ส่วนผสมแล้วเดี๋ยวทีนี้เรารอไปต้มนะคะ ทีนี้เราก็จะไปต้มวุ้นแล้วเนาะเพราะว่าวุ้นเราสิบนาทีได้แล้วนะคะน่าจะได้ที่แล้วแหละละลายแล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาวุ้นเราไปต้มนะคะทีนี้ เดี๋ยวไปดูวิธีการต้มกันเลยค่ะ โอเคค่ะเดี๋ยวเราก็ทีนี้เราก็เอาน้ำเปล่าเนาะ มาเทลงไปในหม้อนะคะเพื่อที่เราจะต้มใบเตย ต้มน้ำใบเตยเนาะ แล้วก็ใส่ใบเตยลงไปนะคะ ก็คือเอาไปต้มนะคะต้มให้เดือดเนาะ ต้มให้น้ำเริ่มเดือดนะคะ เดี๋ยวใบเตยก็จะเริ่มออก ออกกลิ่นเนาะ แล้วเราก็เทวุ้นลงไปนะคะทีนี้ แล้วเราก็คนนะคะทีนี้เนาะ คนพยายามคนตลอดนะคะ เพราะว่าเดี๋ยววุ้นเรามันจะติดก้นหม้อเนาะ พยายามคนมาตลอด เราสังเกตดูนะคะ เพื่อดูว่า วุ้นน่ะมันเป็นเม็ด หรือเปล่า ถ้ามันเริ่มละลายแล้วเราก็เอา น้ำอัญชันใส่ลงไปเนาะ แล้วเราก็ใส่น้ำอัญชันลงไปนะคะ พอใส่อัญชันลงไปก็คนนะคะ คนเรื่อยๆเนาะ คนผงวุ้นให้มัน ละลาย แล้วก็คนนะ คนไปเรื่อยๆเนาะ จนวุ้นเริ่มเดือดแล้วเราค่อยใส่เกลือแล้วก็ปิดไฟ การทำวุ้นที่ดีเราต้องพยายามหมั่นคนเรื่อยๆนะคะ เพื่อไม่ให้วุ้นมันติดก้นหม้อเนาะ คนเรื่อยๆคนเรื่อยๆ พอวุ้นเราเริ่มเดือดเนาะ เราก็ใส่เกลือนะคะ ทีนี้ใส่เกลือเนาะ ขั้นตอนใส่แบบ นิดๆพอไม่ต้องใส่เยอะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเค็ม มันจะไม่อร่อย ใส่เกลือลงไป โอเค พอวุ้นเดือดใส่เกลือเสร็จแล้ว ทีนี้เราก็ปิดไฟนะคะ รอให้วุ้นเย็นเนาะ ปิดไฟเลย โอเคค่ะ หลังจากนั้นเราก็พอเราได้วุ้นเราเสร็จแล้วเนาะ นี่เนาะ ก็คือวุ้นเราที่ไปต้มมาเสร็จแล้ว เดี๋ยวทีนี้เราก็จะเอามามาใส่พิมพ์นะคะ เราก็จะเอาวุ้นมาใส่พิมพ์เนาะ โอเคค่ะ หลังจากที่เราได้วุ้นของเราแล้วเนาะ นี่ก็คือวุ้นที่เราไปต้มมาเสร็จเรียบร้อยนะคะ ทีนี้เราก็จะเอาวุ้นเราอะมาตักใส่พิมพ์เนาะ มาตักใส่พิมพ์เลยนะคะ ก็เริ่มเริ่มตักใส่พิมพ์เลยนะคะ ตักไปให้เต็มพิมพ์เลยเนาะ แต่ละพิมพ์เราก็จะใส่เนื้อมะพร้าวเข้าไปด้วยนะคะ เราก็ตักใส่ทุกพิมพ์เลยนะคะ อุ้ย หก เราก็จะตักใส่ทุกพิมพ์เลยนะ แต่ละพิมพ์ก็จะพยายามใส่เนื้อมะพร้าวเข้าไปด้วยเนาะ อาจจะหกบ้างเล็กน้อย เราก็ไม่เซียนเนาะ เราก็ค่อยๆตักใส่ลงไปเนื้อมัน หรือว่าใครจะแบบเทใส่ถาดอะไรอย่างนี้ก็ได้เนาะ แต่ว่าเราจะไม่ใส่ถาด เพราะว่าคือมันไม่ได้เยอะขนาดต้องใส่ถาดนะ มันมันไม่ได้เยอะขนาดนั้นเนาะ มันก็แบบนิดนิดหน่อย ตักไปเรื่อยๆนะคะจนกว่าจะหมด ใส่พิมพ์จนกว่าจะหมดเนาะ เราจะใส่เนื้อมะพร้าวเยอะมะพร้าวน้อยก็แล้วแต่เราจะใส่นะคะเพราะว่า เดี๋ยวเราก็ต้องดูด้วยเนาะ ตักใส่ให้หมดเลยนะคะ ตักใส่ให้เต็มพิมพ์เลยเลย โอเคค่ะหลังจากที่ได้ วุ้นเราเสร็จแล้วเนาะคือหลังจากที่ได้วุ้นเราแบบนี้เสร็จแล้วนะคะเราก็ทิ้งไว้สักพักนะคะสักประมาณ สามสิบนาทีเนาะหรือว่าเราจะเอาไปแช่ตู้เย็นก็ได้นะคะเอาไปนำไปแช่ตู้เย็นแล้วค่อยเอาออกมาก็ได้ หรือว่าจะไม่แช่ตู้เย็นก็ได้แบบนี้ก็ได้เนาะก็แล้วแต่คนชอบค่ะเดี๋ยวหลังจากนี้เราก็จะพักวุ้นไว้ให้แข็งตัวเนาะ พอเราเอาวุ้นใส่พิมพ์เสร็จแล้วทีนี้เราก็พักวุ้นทิ้งไว้สักสามสิบนาทีให้วุ้นมันแข็งตัวนะคะหรือไม่ก็เอาไปแช่ตู้เย็นก็ได้เนาะเพื่อจะได้ให้แข็งตัวเร็วๆอะไรเงี้ยเออ เดี๋ยวก็รอวุ้นแข็งตัวนะคะทีนี้ หลังจากทิ้งไว้สามสิบนาทีนะคะวุ้นเราก็แข็งตัวเป็นเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะก็แข็งตัวแล้วนะคะทีนี้เดี๋ยวเราก็จะเอาวุ้นเราออกจากพิมพ์เนาะ เดี๋ยวเราก็เอาวุ้นเราออกจากพิมพ์เลยเนาะ นี่นะคะ แล้วก็ค่อยๆค่อยๆแงะนี่นี้ออกเนาะ นี่เนาะ ก็ค่อยๆออกแล้วก็คว่ำมันลงนะคะนี่เนาะ ก็จะได้ละ นี่ก็เหมือนกัน ค่อยๆอย่างนี้เนาะ มันจะออกง่ายค่ะเพราะว่าพิมพ์เรามัน นี่นะ ติดนี้ <laughs> ติดหมดเลย นี่นะคะ นี่เนาะแล้วเราก็คว่ำพิมพ์เรา นี่เหมือนกัน เนี่ยค่ะ ค่ะ นี่ก็คือวุ้นที่เราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จัดใส่จานเรียบร้อยเนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ นี่เนาะ ทำง่ายๆค่ะ ใครๆก็ทำได้เนาะ มันไม่ได้ยากเลย ทำแป๊บเดียว ใช้เวลาไม่นานด้วย โอเคค่ะ เดี๋ยวมาเจอกันคลิปต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ก็ แค่นี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ